จุดชมวิวเจดีย์บ้านหัวแหลมจุดเช็คอินที่เที่ยวจันทบุรีแห่งใหม่ ให้นักท่องเที่ยวได้ไปเยือนพร้อมเก็บภาพบรรยากาศสวยๆกลางทะเลและแวะชมพระอาทิตย์ขึ้นและตกดินบนโขดหินกลางทะเล พบกับอีกหนึ่งจุดเช็คอินที่เที่ยวจันทบุรี แห่งใหม่กับจุดชมวิวเจดีย์บ้านหัวแหลม จุดชมวิวที่สวยที่สุดบนโขดหินกลางทะเล ที่มาพร้อมกับบรรยากาศสวยโดนใจนับเป็นอีกหนึ่งสีสันสำหรับการมาเที่ยวจันทบุรี แถมยังอยู่ใกล้กับจุดชมวิวเนินนางพญา จุดชมวิวยอดนิยมอีกจุดหนึ่งของจันทบุรี วันนี้เราจะพาเพื่อนๆไปสำรวจที่เที่ยวใหม่แห่งนี้กันค่ะ รับรองเลยว่าถ้าได้เห็นจะต้องอยากไปเที่ยวช่วงวันหยุดสุดสัปดาห์นี้อย่างแน่นอน จุดชมวิวเจดีย์บ้านหัวแหลม ตั้งอยู่ใกล้กับท่าเทียบเรือประมงบ้านหัวแหลม อำเภอนายายอามจังหวัดจันทบุรี นับเป็นอีกหนึ่งจุดชมวิวสวยๆเอาไว้สำหรับใครก็ตามที่แวะเที่ยวหาดคุ้งวิมาน หรือจุดชมวิวเนินนางพญาก็อย่าลืมมาถ่ายรูปหรือชมวิวสวยๆที่นี่กันได้เลย บ้านหัวแหลมเป็นหมู่บ้านชาวประมงชายฝั่งเก่าแก่ ตั้งอยู่บริเวณปลายแหลมอ่าวคุ้งกระเบน ฝั่งตรงข้ามกับแหลมเสด็จอีกหนึ่งเสน่ห์ที่ชวนให้หลงไหลของหมู่บ้านชาวประมงแห่งนี้ เห็นจะหนีไม่พ้นการเข้ามาสัมผัสวิถีชีวิตแบบพื้นบ้าน ซึ่งชาวบ้านที่นี่ยังคงยึดการทำอาชีพประมงชายฝั่งเป็นหลัก ด้วยเพราะทำเลที่ตั้งที่อยู่ตรงปลายแหลมปากอ่าว จึงสะดวกอย่างยิ่งในการออกหาปลาเพื่อทำการประมง ความโดดเด่นของจุดชมวิวบ้านหัวแหลม นักท่องเที่ยวจะได้เดินทอดน่องชมวิวสวยๆบนสะพานไม้ที่ทอดตัวยาวท่ามกลางน้ำทะเล ระยะทางประมาณ ห้าสิบ เมตร เป็นสะพานที่สร้างขึ้นจากพลังแห่งศรัทธาของชาวบ้าน เป็นทางเดินเพื่อสักการะเจดีย์บ้านหัวแหลม แต่สะพานไม้ยาวไม่ถึงเจดีย์และจะสามารถเดินถึงก็ต่อเมื่อช่วงเวลาน้ำลด ซึ่งเป็นเจดีย์เก่าแก่ที่มีอายุกว่า สองร้อย ปีสันนิษฐานกันว่าสร้างขึ้นเพื่อใช้เป็นที่ยึดเหนี่ยวจิตใจของชาวประมง ด้วยการทำประมงในสมัยก่อนเป็นอาชีพที่เสี่ยงอันตราย และเพื่อให้การออกเรือแต่ละครั้งปลอดภัย ซึ่งสร้างเจดีย์นี้ขึ้นมาเพื่อเป็นหลักยึดเหนี่ยวจิตใจนั่นเอง การเดินทางมายังจุดชมวิวเจดีย์บ้านหัวแหลม จากเนินจุดชมวิวเนินนางพญาแล้วตรงไปยังหมู่บ้านประมงที่เป็นท่าเรือชุมชน เส้นทางบังคับให้เลี้ยวซ้ายจากนั้นค่อยเลี้ยวขวาตรงทางแยก โดยระยะทางจากเนินนางพญาไปถึงจุดชมวิวแห่งใหม่ เพียงแค่หนึ่งกิโลเมตรเท่านั้น และแนะนำสำหรับนักท่องเที่ยวคนไหนที่เอารถยนต์ส่วนตัวมาด้วย ควรจอดรถที่ลานกว้างแล้วเดินเข้าไปจะดีกว่าค่ะ เพราะข้างในไม่มีที่จอดรถและถนนทางเข้าก็ค่อนข้างแคบ นักท่องเที่ยวคนไหนที่เดินทางมาเที่ยวถึงเนินนางพญาแล้วละก็ อย่าลืมแวะมาเช็คอิน จุดชมวิวเจดีย์บ้านหัวแหลม กันนะคะ เพราะห่างจากจุดชมวิวเนินนางพญามาเพียงแค่หนึ่งกิโลเมตรเท่านั้น รับรองเลยว่าคุณจะได้เก็บภาพท้องทะเลสวยๆเดินทอดน่องชมวิวไปกับภาพบรรยากาศพระอาทิตย์ขึ้นและตกดินสวยเวอร์ จนทำเอาคุณประทับใจไม่รู้ลืม อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการหาสิ่งดีๆใหม่ๆมาฝากกันอีกนะคะ